同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน我叫韩老师คุณครูมีชื่อว่าหานชุนหยานะคะ วันนี้พวกเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนที่พวกเราจะไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ 习作 习作แปลว่าแบบฝึกหัดค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนที่เราจะไปลงมือทำแบบฝึกหัดค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตามหาเราซื้อมาค่ะ หาเราซื้อจะพาพวกเราไปทบทวนคำศัพท์กัน ว้าว มาแล้วค่ะ ภาพที่หนึ่ง เอ๊ะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ เต่านั่นเอง อ่ะ เต่าภาษาจีนออกเสียงว่า อูกุย อูกุย มาออกเสียงตามหาเราซื้อนะคะ อูกุย แปลว่า เต่าค่ะ เอาละค่ะ ภาพที่สอง เอ๊ะ ใครตอบหนังสือได้บ้างคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วเด็กๆ ภาพนี้คือสุนัขนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กมีใครจำได้ไหมคะว่าสุนัขภาษาจีนพูดว่ายังไงเอ่ย มาออกเสียงตามหาเราซื้อค่ะ 跟着韩老师读一读小狗小狗小狗แปลว่า สุนัขค่ะ เอาละค่ะ เราก็เดินทางมาถึงภาพที่3แล้วนะคะ เด็กๆ เอ๊ะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ ไก่นั่นเอง มีใครจำได้ไหมคะ ไก่ภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย 跟着韩老师读一读อ่านออกเสียงตามหาเราซื้อค่ะ 鸡จี จี แปลว่า ไก่ค่ะ ภาพต่อไปนะคะเด็กๆ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ ปลานั่นเอง เจ้าปลาน้อย ปลาภาษาจีนออกเสียงว่ายังไง เด็กๆจำได้ไหมคะ跟着韩老师读一读鱼鱼鱼แปลว่า ปลาค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาถึงภาพสุดท้ายแล้วนะคะ เอ๊ะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะ ภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ ลิงนั่นเอง เจ้าลิงน้อย จำคำศัพท์ได้ไหมคะ ลิงน้อยภาษาจีนพูดว่ายังไงเอ่ย跟着韩老师读一读อ่านออกเสียงตามหานเราสินะคะโหจื่อ โหจื่อ โหจื่อ แปลว่า ลิงค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราทบทวนคำศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มาช่วยเหล่าซือดูซิว่า เอ๊ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ ไก่นั่นเอง ก่อนที่เราจะไป ลงมือระบายสีนะคะ ทำแบบฝึกหัดนะคะ เราต้องตอบเหล่าซือให้ได้ก่อนว่า เอ๊ะ ไก่ภาษาจีนเรียกว่ายังไงคะ เมื่อตอบเหล่าซือได้แล้วนะคะ ให้ทุกคน ระบายสีรูปภาพที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะ ระบายให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งเหล่าซือนะคะ好的，今天我们学到这。โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนกันถึงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย 再见。